สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยการอาชีพเขาย้อยสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกๆท่านมาพบกับทางเลือกใหม่เพื่อสุขภาพนั่นก็คือวุ้นปอกะบิดค่ะ และต้นที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือต้นปอกะบิดค่ะ ดังจะดูได้จากฝักของปอกะบิดค่ะ ตามที่เราได้ทราบกันแล้วนะคะว่าสารสกัดจากน้ำผลปอกะบิดมีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด และป้องกันไม่ให้ระดับไขมันสูงขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อร่างกาย แต่เนื่องจากผลปอกะบิดเป็นสมุนไพรจึงทำให้ยากต่อการรับประทาน และไม่สามารถเข้าถึงบุคคลทุกเพศทุกวัยได้ ดังนั้นการนำผลปอกะบิดมาแปรรูป จึงเป็นการสนับสนุนให้ทุกคนสามารถรับประทานผลปอกะบิดได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น อีกทั้งยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มอีกด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้รู้ประโยชน์ของผลปอกะบิดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูส่วนผสมในการทำวุ้นปอกะบิดกันค่ะ และส่วนผสมในการทำวุ้นปอกะบิดนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ น้ำเปล่า 1,000 มิลลิลิตรค่ะ ผลปอกะบิด 100 กรัม น้ำตาลทรายแคลอรี่ต่ำ 120 กรัม ผงเจลาติน 60 กรัม ผงวุ้น 2 กรัม และใบเตย 40 กรัมค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เตรียมอัตราส่วนในการทำวุ้นปอกะบิดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปไปดูขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ นำน้ำสะอาดไปตั้งไฟค่ะ และตามด้วยผลปอกะบิดและใบเตยค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ค่ะ และตอนนี้ก็ผ่านไป 10 นาทีแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าสีของน้ำปอกะบิดนะคะ ได้เปลี่ยนสีน้ำตาลอ่อนหรือสีชาแล้วค่ะ และก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยออกมาด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยค่ะ และตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดแล้วค่ะ เราก็จะยกลงจากเตานะคะ มาพักไว้ให้เย็นเพื่อที่จะใช้ผ้าขาวบางกรองความสะอาด และก็แยกสารตะกอนค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้น้ำปอกะบิดที่ผ่านการกรองความสะอาดเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ และนี่ก็คือน้ำปอกะบิดที่ผ่านการกรองเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะนำน้ำปอกะบิดที่ผ่านการกรองเมื่อสักครู่นี้ไปตั้งไฟให้เดือดอีกครั้งค่ะ และเมื่อน้ำปอกะบิดเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในน้ำปอกะบิดค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือผงเจลาตินค่ะ ต่อไปน้ำตาลทรายขาวแคลอรี่ต่ำค่ะ สุดท้ายผงวุ้นค่ะ คนจนส่วนผสมละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ และนี่ก็คือน้ำปอกะบิดที่เราได้ใส่ส่วนผสมลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราได้ยกลงจากเตามาพักทิ้งไว้เพื่อให้น้ำปอกะบิดเย็นลงค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะนำน้ำปอกะบิดมาใส่แม่พิมพ์หรือบรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
เปิดตำราทำกับข้าวต้องมากมาย กลัวแต่เธอจะมาสาย นัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า หากจะกินกินคนเดียวก็ต้องเหงา เธอจะรู้บ้างหรือเปล่า อยากให้เธอน่ะรีบมา ทอดปลาทูชาบีดือบีดือวับทำไข่เจียวไว้ตอนรับ แกงก็เป็นไม่หนักหนา
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วุ้นปอกะบิดของเรานะคะ สามารถนำไปรับประทานได้ทันที หรือจะนำไปปรับเป็นของหวานในรูปแบบของรวมมิตร หรือเต้าทึงเย็นก็ได้ค่ะ
เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจน